ครับสวัสดีครับท่านผู้ปกครองครับวันนี้ผมอาจารย์โอ๊คโอภาสนะฮะก็จะมีวิดีโอ เพื่อการศึกษานะครับสำหรับน้องๆนะครับเพื่อที่ได้สนใจถ้าน้องสนใจก็เข้ามา ดูเพื่อการศึกษาได้ฟรีนะครับเรื่องต่อไปนะฮะจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องพื้นฐานของพจน์นะครับเดี๋ยวขอเชิญนะฮะเดี๋ยวก็ขอ ให้มาดูตามนี่นะฮะ ตามว่า พจน์นี่จะมีเป็นยังไงนะครับ เขาบอกว่า รูปแบบของพจน์เนี่ยนะครับ ก็จะมี 1 ข้อที่ 1 มี 1 มี 2 มี 3 มี 4 ถึง 100นะฮะ เพราะพจน์แรกเนี่ย1นี่คือพจน์ที่1นะครับ พจน์ที่1ก็คือ1นะครับพจน์ที่2ก็คือ2พจน์ที่3ก็คือ3นะฮะพจน์ที่4ก็คือ4สังเกตว่าอันเนี้ยจะเป็นพจน์ที่จำกัดนะครับหมายความว่าเราสามารถนับจำนวนได้คือพจน์ที่จำกัดก็จะมีพจน์ถึง100นะฮะพจน์ที่100ก็คือ100เพราะดังนั้นลำดับนี้มี100พจน์นะครับ โอเคนะฮะมาดูข้อที่2นะฮะ21 22 23 24ไปเรื่อยๆถึง100พจน์ที่1ก็คือ20บวก1สังเกตดีๆนะฮะ พจน์ที่2คือ20บวก2ได้22พจน์ที่3คือ20บวก3ได้23พจน์ที่4คือ20บวก4ได้24บวกไปเรื่อยๆจนถึงพจน์ที่100แปลว่าอะไรครับ แปลว่า20บวก80วันลำดับนี้มี80พจน์เกิดจากอะไรครับเอา100ลบ20เพราะ20เป็นพจน์ ที่ตัวตั้ง ก็มันเริ่มที่21ถูกไหมฮะก็เอา20เนี่ยตั้งแล้วก็เอา100ลบ20ทั้งหมดมีอยู่80พจน์นะครับทีนี้มาดูเรื่องต่อไปนะครับ เรื่องต่อไป นะครับที่เด็กนักเรียนชอบเอามาถามนะครับบอกครูครับ ให้หาคำตอบต่อไปนี้โดยประยุกต์แนวคิดของคาร์ลฟรีดริชเกาส์นะครับซึ่งเป็นนักคณิตศาสตร์นะครับ ก็คือ หนูจะเห็นได้ว่ามีจำนวนบวกกันเนี่ยถึง100จำนวนนะครับก็คือหนูก็ต้องเอาตัวต้นบวกตัวปลาย นะครับ ต้นบวกปลายหนูจะได้101นะครับ101ทีนี้พจน์เนี่ยจะมีกี่พจน์ครับ ถ้าหนูบวกกันมาเรื่อยๆจนบรรจบเข้าหากันเนี่ยจะมีอยู่50พจน์50มาได้ยังไงครับมาเกิดจาก เอาต้นบวกปลายนั่นแหละจะมี50พจน์แล้วหนูเอาต้นบวกปลายเนี่ยมาหารเอาพจน์ต้นบวกต้นพจน์ปลายเนี่ยมาหารจะได้50หาร2ผลบวกจึงเป็น50หาร2คูณด้วย101 50หาร2ก็คือ25ถูกไหมฮะนักเรียนก็เอา25เนี่ยมาคูณกับ101หนูจะได้ผลบวกตั้งแต่1ถึง100คือ 525นะครับ ทีนี้หนูมาดูข้อนี้นะครับ21 22 23 24บวกไปเรื่อยๆจนถึง100แสดงว่าอะไรฮะ21ถึง100 22ถึง100มันจะมีแค่80พจน์ มี80พจน์9 80ไปหารอะไรลูกหาร2เหมือนตามสูตรเดิมนะฮะมี80พจน์แล้วก็80ไปหาร2พอหาร2ปุ๊บเอาต้นมาบวกปลายได้121ใช่ไหมฮะต้นมาบวกปลายนะฮะได้121หนูก็เอา80หาร2ได้40 40คูณ121คูณต้นบวกปลายนะครับหนูจะได้ 4,840 นะครับอันนี้เดี๋ยวให้นักเรียนลองไปคิด ดูนะครับว่าข้อ3ข้อ4เนี่ย ลองไปคิดตามสูตรที่ครูสอนไปว่า มีกี่พจน์นะครับนะตามข้อ1ข้อ2ที่ครูสอนไปนะครับ ทีนี้จะมีขึ้นเรื่องใหม่ก็คือเรื่องระบบเลขฐานนะครับ ระบบเลขฐานที่นักเรียนชอบโทรมาถามอาจารย์โอ๊คนะครับก็หมายความว่าดูเลขฐาน5นะง่ายนิดเดียวนะฮะนักเรียนเขียน1เขียน0 1 2 3ลงไปตรงนี้ นะครับพอนักเรียนเขียน1 0 1 2 3ลงไปปุ๊บนักเรียนดูอันนี้เลข1ใช่ไหมหนูใส่1ลงไป1คูณเลขฐานฐาน5ยกกำลังเลยฮะ3บวกด้วย2ใช่ไหมฮะคูณฐาน5ยกกำลังเลยครับ2บวกด้วย0คูณ5ยกกำลัง1บวกด้วย3คูณ5ยกกำลัง0ถูกไหมฮะ5คูณ5คูณ5 5กำลัง3แปลว่า5คูณ5คูณ5คูณ5ได้125 5กำลัง2แปลว่า5คูณ5เป็น25นะครับก็เอา2คูณกับ25เอา1คูณ125เอา2คูณ25 0คูณอะไรก็ได้0ถูกไหมฮะ ทีนี้อะไรที่มันยกกำลัง0เนี่ยมันจะมีค่าเป็น1เสมอ นะครับมีค่าเป็น1เสมอ125คูณ1ก็เป็น125 25คูณ2เป็น50 3คูณ1ได้3แล้วก็บวกกันทั้งหมดเป็น178นะครับทีนี้มาดูข้อ3บ้างนะฮะเดี๋ยวข้อ2หนูลองไปดูเอานะที่ครูแสดงวิธีทำไว้นี่นะ ทีนี้หนูมาดูข้อ3บอกครูครับมันจำเป็นไหมจะต้องมีแบบนี้ไม่จำเป็นฮะถ้ามี3หลักหนูก็ใส่0 1 2พอ นะเหมือนอย่างนี้มันมี4หลักหนูก็ใส่0 1 2 3ถ้ามี5หลักก็0 1 2 3 4ถ้ามี6หลักก็0 1 2 3 4 5แต่กรณีนี้มี3หลักหนูก็เริ่ม0 1 2อย่างเงี้ยฮะหนูทำแบบตามครูไปเรื่อยๆนะฮะ หนูก็ดู1คูณ2คูณ5ยกกำลัง2ถูกไหมฮะ3คูณ5ยกกำลัง1ถูกไหมฮะ4คูณ5ยกกำลัง0นะครูสอนแล้วนะอะไรเอ่ยที่ยกกำลัง0มีค่าเป็น1เสมอ นะครับอะไรที่ยกกำลัง0มีค่าเป็น1เสมอก็คือ5กำลัง2ก็5คูณ5เป็น25 25คูณ1ได้25 5กำลัง1เป็น5 5 3เป็น15 4คูณ5กำลัง0 4คูณ1ก็เป็น4ก็เป็น25บวก15บวก4ก็ได้44นะครับโอเคนะครับ